สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมมาส่งพระอะไรนะ รายการนี้ลูกค้าปิดแล้วนะครับรายการนี้ไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะท่านผู้ชมนะถือถือว่าได้ความคลาสสิกเลยนะครับติดหน้าติดตานะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับ นี่สวยงามมากนะ องค์นี้เนื้อใจแกร่งๆนะครับเนื่องจากโดนสัมผัสนะครับเป็นพระหิ้งนะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่าพระที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเขาเรียกว่าพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อดินนะท่านผู้ชมนะ แบบนี้ก็เป็นพระที่ แท้ดูง่ายนะท่านผู้ชมนะสภาพแบบนี้ก็ถือว่าเป็นพระหิ้งผิวได้ความคลาสสิกแต่ว่าได้ติดหน้าติดตาแล้วก็สวยงามนะครับ รุ่นนี้ไม่เป็นสองรองใครนะท่านผู้ชมนะครับ ทั้งเนื้อหามวลสารพิธีการจัดสร้างในชัดเจนมากนะท่านผู้ชมนะ และที่สำคัญเกจิชื่อดังแห่งยุคนี่ เอาว่าปลุกเสกกันครับข้างกันแล้วกันนะครับ เขาเรียกว่าทำบุญใหญ่ประเทศนะ แบบนี้ นะครับเป็นพระปีลึกนะครับสร้างตั้งแต่คนอัดคลิปนี่ยังไม่เกิดเลยนะครับจัดสร้างและพุทธาภิเษกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่า เอาว่ายิ่งใหญ่เลยนะครับเป็นพระดีปีลึกนะครับน่าสะสมยิ่งนักนะ จำนวนจัดสร้างก็เยอะพอสมควรนะครับใครดูรุ่นนี้เป็นนะครับ ใครดูรุ่นนี้เป็นก็มีโอกาสเข้าไปเอี่ยวกับกองเงินระดับหลายๆร้อยล้านก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเขาว่ากันว่ารุ่นนี้นะท่านผู้ชมนะ สร้างนี้หลักล้านองค์นะจริงเท็จประการใดผมก็ไม่ทราบเหมือนกันท่านผู้ชมนะ ถ้าอุปมาอุปไมยถ้าสมมติว่า สร้าง อ่าโดยเฉลี่ยทุกพิมพ์เนี่ยผมกะเลยนะท่านผู้ชมโดยเฉลี่ยทุกพิมพ์นะไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินอ่าเนื้อชินเนี่ยหรือว่าเนื้อเงินเนื้ออะไรก็แล้วแต่เนื้ออัปปาก้าสัก อ่าตัวเลขกลมๆสักประมาณ หนึ่งล้านองค์นะครับ ก็ตีไปซะนะครับ เฉลี่ยองค์ละร้อยร้อยกลางนี่ก็เฉลี่ยองค์ละห้าร้อยนี่ก็โอ้โหห้าร้อยล้านนะครับไม่ไม่ ไม่ได้พูดเกินจริงนะท่านผู้ชมนะใครดูรุ่นนี้เป็นก็มีโอกาสไปเอี่ยวกับเงินกองนั้นห้าร้อยล้านนะครับ นี่ครับโอเคครับอันนี้ไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่ ด้านบนนี้นะครับเขาเรียกว่าการดูเทคนิคการดูนี่นะท่านผู้ชม นี่เขาจะมีรอยแบบนี้เขาเรียกว่า ตอนสร้างพระนี่นะครับ เขาจะปล่อยให้ อ่าของของเหลวนะท่านผู้ชมนะที่ผสมกับดินมาเนี่ยให้ออกทางนี้เพื่อจะมีช่องว่างให้นะครับเนื้อดินนี่นะครับ เต็มพิมพ์นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าไม่มีช่องว่างให้น้ำแบบนี้ออกมาเลยเนี่ย องค์พระหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะพูดง่ายๆว่า จะติดไม่เต็มพิมพ์และก็เกิดการ เนินหนะนะครับทำให้พระนี่ไม่สวยงามนะนี่คือเทคนิคของช่างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยนะครับ นี่นะครับมียันหลังแบบนี้ก็ใช้เทคนิคการแม่พิมพ์มีไม่ต่ำกว่าสามตัวนะมีตัว อ่ามีแม่พิมพ์ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังนะท่านผู้ชมนะและที่สำคัญก็มีตัวบังคับบล็อกเขาเรียกนะต้องต้องรู้จักการจัดสร้างนะรุ่นนี้ถึงจะเช่าได้นะท่านผู้ชมแล้วก็เคยเห็นของแท้บ่อยๆนะ นะครับ นี่ แบบนี้หลายท่านหลายท่านบอกว่าเป็นรอยงัดออกจากพิมพ์ไว้อย่างนั้นเบอร์ใหญ่ๆแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่รอยงัดออกจากพิมพ์แน่นอนนะครับแบบนี้นะครับอ่าเขาเรียกว่า ปล่อยให้ของเหลวนะครับ ไหลออกมานะท่านผู้ชมนะเพื่อด้านบนนี่เนื้อของพระนี่จะได้ไม่เปียกจนเกินไปนะจะได้ติดพิมพ์เต็มๆอ้าวอีกองค์นี้มีไหมนะครับองค์นี้มีไหมท่านผู้ชมดูนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นอีกสภาพหนึ่งเป็นพระที่นอนกล่องมาไม่ได้ใช้นะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นผิวแบบนี้แหละนะ เห็นไหมครับองค์นี้ก็มีนะเห็นไหมท่านผู้ชมไม่ไม่ด้านล่างก็ด้านบนต้องมีเห็นไหมอันนี้องค์นี้จุกอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ นี่องค์นี้จุกอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมนะเขาจะปล่อยนะครับให้ของเหลวนี่ไหลออกมาทางนั้นนะครับ พูดง่ายๆว่า เขาจะให้เฉพาะเนื้อพระซึ่ง มีแบบ อ่าเขาเรียกว่า ยังไงล่ะ มีความพอดิบพอดีอ่ะนะครับไม่เหนียวจนเกินไปไม่แฉะจนเกินไปเวลากดจะได้เต็มฟอร์มแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้ก็ติดหน้าติดตาแต่ว่าองค์นี้ก็จะมีรอยจิกเล็กน้อยนะครับ นี่ใครอยากได้ก็ติดต่อมานะองค์นี้นะท่านผู้ชมนะองค์นี้มีกล่องนะท่านผู้ชม อ่าองค์นี้มีกล่องนะครับ องค์นี้องค์นี้ลูกค้าปิดแล้วนะครับองค์นี้ลูกค้าปิดแล้วนะท่านผู้ชมนะส่วนองค์นี้มีกล่องนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้มีกล่องแต่ว่ากล่องไม่ใช่สาระนะกล่องมีหลายแบบนะเท่าที่ผมเช่าผ่านมือเนี่ยกล่องมีหลายแบบนะครับแบบนี้ก็เป็นพระไม่ได้ใช้เลยเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่บริเวณฐานมีจุดด้วยนะครับนี่บริเวณฐานตรงนี้แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเขาแยกกันยังไงบ้างครับก็ไม่ต้องไปแยกเยอะหรอกครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นพิมพ์ลิ้วจีวรเล่นกันเป็นหมื่นนะครับตรงนี้จีวรเขาเรียกว่าพิมพ์ น่าจะ จีวรลิ้วหรืออะไรสักอย่างนะท่านผู้ชมนะผมก็อาจจะฉุกเฉินหน่อยต้องกราบขออภัยเพราะผมมาส่งของเนี่ย เนี่ยเพราะผมมาส่งของที่ไปรษณีย์นะท่านผู้ชมนะก็เลยถือโอกาสอัดคลิปในรถเลยก่อนจะส่ง ของให้ลูกค้าก็ได้ได้มาดูพระกันสวยๆนะลักษณะด้านหลังเขาจะวางยันด้านล่างจะเป็นตัวมะด้านบนตัวอะแล้วก็อุมะอะอุนะครับครบเลยนะมวลสารเยี่ยมเลยพิธียิ่งใหญ่นะครับไม่เป็นสองรองใครนะใครอยากเป็นเจ้าขององค์นี้ก็ติดต่อมาด่วนเลยนะท่านผู้ชมนะเอาว่าเป็นพระที่ ยอดเยี่ยมทั้งพุทธคุณแล้วก็ยอดเยี่ยมทั้งพิธีปลุกเสกเกจิชื่อดังมาเพียบนะแบบนี้นะโอเคท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมไปส่งพระก่อนนะครับ นี่ครับองค์นี้องค์นี้รอรับได้เลยนะครับผมกำลังจัดส่งให้ครับ สวัสดีครับ